สองพันสิบสอง Hyundai Sonata Sport สองจุดศูนย์ Turbo นี่คือรถที่เกิดมาเพื่อฉีกกฎของรถบ้านทุกคันบนถนน มันคือความลงตัวระหว่างความหรูหราและความดิบเถื่อน พลังใต้ฝากระโปรงที่หลายคนคาดไม่ถึง ถูกอัดแน่นอยู่ในเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบชาร์จ พร้อมระบบฉีดเชื้อเพลิงตรง จี ดี ไอ ที่พร้อมระเบิดแรงม้าออกมาแบบไม่มีปราณี สองร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้าจากโรงงาน ส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมด manual ให้ควบคุมได้ดั่งใจ อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ร้อย ในไม่ถึง เจ็ด วินาที ไม่ว่าจะจอดนิ่งหรือวิ่งผ่าน เสียงคำรามจากเครื่องยนต์เทอร์โบ ที่รอให้คุณกระแทกคันเร่ง จะปลุกอะดรีนาลินในตัวคุณให้ลุกเป็นไฟ ช่วงล่างเซ็ตมาให้แน่นหนึบ มั่นใจในทุกโค้ง ระบบกันสะเทือนหน้า MacPherson Strut ด้านหลัง Multi-Link เกาะถนนดั่งรถยุโรป พร้อมเบรก สี่ ล้อแบบดิส เบรกแน่น หยุดมั่นใจไม่ต้องลุ้น ภายในห้องโดยสารคือสนามรบแห่งเทคโนโลยี เบาะหนังทรงสปอร์ต กระชับทุกสรีระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เติมอารมณ์ให้ทุกการเดินทาง และอย่าคิดว่าเร็วแล้วจะไม่ปลอดภัย ฮุนไดใส่มาให้ครบทั้ง E S C A B S ถุงลมรอบคัน และโครงสร้างนิรภัย U H S S ที่ผ่านการทดสอบระดับโลก นี่คือรถที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อขับจากบ้านไปทำงาน แต่มันสร้างมาเพื่อเตือนให้คุณจำไว้ว่า การขับรถไม่ใช่แค่การเดินทาง มันคือประสบการณ์ที่ต้องสัมผัสด้วยหัวใจ Hyundai Sonata Sport สองจุดศูนย์ Turbo ซีดานสายสปอร์ตที่ทำให้คุณยิ้มทุกครั้งที่กดคันเร่ง คิดถึงรถ คิดถึงเรา